ดีจ้าท่านผู้ชมโหกล้องนี่คือดีแท้
เป็นหยัง
อ้าวหันมาถึงมันก็จับหน้าข่อยมันก็กดเองเลยว่าซั่นจ้ะ
เออมันเป็นนักสันเดมันเป็น มันต้องต้องปรับค่าจังไหนดีดอก
เออ โอ้โกยพี่น้อง อืม
มันแย่ไปหาเล่นของอื่นเนาะ
หาเถื่อกูเว้าหาเถื่อกูด่าคนออกไปทุกทีทั่วแดนมันก็จะขายหน้าคนตัวนี่
เออ มันลอยมันลอยทายเอง
<coughs> อ้ายพี่น้องตายตายบ่สำบาย บ่สำบายอย่างรุนแรง ออก จะหน่อยจะออกไปหาซื้อยา ซื้อให้ลูกนะ ยามานากับเบิด ยาแก้ไขหวัด ข้อยก็สิซื้อยาอันฟรีๆยาข้อยกินอะไร
แม่ พอปวดแขนแม่ปวดนี่พอนะเข้าเดี๋ยวค่อยปวดแขนพี่น้อง ค่อยยกเข่าแตะมือนั่นแล้วค่อยปวดบ่เศร้าเลย ว่าอย่าไปเททิ้ง หนึ่งเข่าพี่น้อง หนึ่งเข่าแล้วเข่าแห้งติดกองแล้วค่อยแบบเจ็บแขนค่อย
มันต้องหยิบผ้าแยงใส่
อืม
ต้องบ่ติดมันเป็นข้าวใหม่มัน อันนี้
อันนี้พอจะเอาทิม
คือว่าสิไปซื้อเนื้อคือบ่ไป
เจ้าบุคันให้เงินข่อยเขาบ่มีเงิน เพราะงั้นเราพอมีหมูอยู่ เดี๋ยวบัตรไปหับลูกยังซื้อมาก็ได้
บ่มีเงินก็โอนจ่ายแล้วนะ ในกระเป๋าอะมี
บ่เดี๋ยว บัตรไปหับลูกก็ยังอันกลับมายังซื้อมาอะไรแต่พอดี มีหมูอยู่สิปิ้งหมูกิน
โอนจ่ายโลด ข้อยมีอยู่สามล้านบาทอยู่ในมือถือนะ โอนโลด สามล้านบาทซ้ำสิกินบู๊ยหลายขนาดอ่ะแล้วพี่น้องบัดนี้ ข้อยสิเว้าซุ่มที่มันเฮ็ดคลิปตัดต่อคลิปข่อยเด้อ กูสิบอกมึงให้เด้ออีอาย อีอาย เออ มึงบ่ต้องทำเป็นรู้ดีดอกว่าเฮือนกูสิถูกยึดหรือบ่ถูกยึดนะมึงบ่ต้องทำเป็นรู้ นะ ยึดก็ยึดแล้วมันสมบัติกูหามาได้ มันของของกู สิยึดหรือบ่ยึดมันก็เรื่องของกู มึงอย่าทำเป็นมาเสือกรู้ว่า บ้านเนี่ยที่ดินกูไปจำนองไว้เท่านั้นเท่านี้มึงคิดว่าคนแบบกูนะคนมาตลอดถามมึงคิดว่ากูสิบอกความจริงติ ฮะ บ่สู้อย่าทำเป็นโง่หลาย เออ เอาเป็นจำนองเก้าแสนพี่น้องอืม <laughs> เก้าแสนว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่เพชร
อืม
เจ้าเอาที่ไปจำนองเก้าแสนพุ่นติ ผมบ่มีปัญญาไถ่แล้วเดี๋ยวมาแต่ใส่ทั้งต้นทั้งดอกทบไปสิว่าซั่น
ว่าไปทั่วเนาะ
อืม จำนองเก้าแสนกูจำนองจริง กูยอมรับว่ากูเอาไปจำนองจริง นะ กูสิบอกไว้ให้ อยากรู้ความจริงกูบอก แต่ไม่จำเป็นต้องบอกจำนวนเงินให้ใครรู้หรอก อืม ก็กูประกาศขายอยู่ที่กับเพื่อนกูนี่ เออก็มีหลายคนอีกเขามาเบิ่งนะ นะ สิบอกไว้ให้ ราคาข้อให้กูหลายคนอยู่แต่มันบ่ได้ตามใจกูกูก็ยังบ่ปล่อย อืม สิบอกไว้ให้ซะเด้อ อันซุยามโนเก่งหลาย ที่โดนยึดทั้งต้นทั้งดอก มึงคิดว่าการไปจำนองคนนี่บ่ใส่ดอกเขาแต่ละเดือนนี่มันเป็นไปได้บ่ หึ การจำนองคนหรือหรือว่าขายฝากเนี่ยนะผู้ที่ถามสุนะ มันเป็นไปได้เหรอ อืม อย่าทำเป็นมารู้ในครอบครัวกูขักหลาย นะ ถ้าอยากรู้จริงว่าจำนองเท่าใดบ่จำนองเอาเงินสู้น่ะมาซื้อเอาแล้วสู้สิรู้โลด เออสู้รู้เลยว่าซั่นจ้ะ ข้าบ่มีปัญญาน่ะสู้ก็หุบปากสู้บ่ต้องมาด่ากูดอกมันไร้ประโยชน์ มันบ่มีประโยชน์ดอกสู้มาตัดต่อคลิปเฮ็ดคลิปกูหน้าดำหน้าแดงอะเด้ออีอายอีหน้าหมา มีงานอยู่เกาหลีกับพากันเฮ็ดไปงานเกาหลีมึงนั่นไปฮอดเกาหลีก็เฮ็ดแต่มันแล้วงานเกาหลีมึงนั่น อืม ทำมาหาแดกเก็บเงินไปส่งให้พ่อให้แม่มึงเมืองไทยนั่น เออ สิบอกไว้ให้ นะ บ่ต้องมาเสือกรู้ว่า จะเอาเงินที่ไหนทั้งต้นทั้งดอก เยอะขนาดนั้น อืมแต่เงินล้านกูก็หามาได้แล้ว อืม นะ คนเฮาน่ะถ้ามัน ถ้ามันหาอยู่คู่มือหรือมันมีรายได้ทุกวันเนี่ยเขาก็บ่ปล่อยดอก มันบ่ยอมให้ผู้ใดมาเฮ็ดให้ โง่ๆแบบความคิดของพวกมึงดอกที่บอกไว้ให้ซะเด้อ อืม จะเอาเงินจากไหนไปให้เขาสมบัติในเฮือนกูยังหลายชิ้นอยู่ที่กูยังไม่ได้ขายนะ <coughs> นะ ยังหลายอันอยู่ อืมแค่ว่ากูสิขายใส่ใส่หนีนะ เออ ถ้าคือถ้าสิคิดสมองต่ำๆแบบสูนะ กูสิบอกไว้ให้ซะเด้อ อืม ดูถูกคนอื่นเขานะมึงนะมีเฮือนนะกับบังกับบานหัวมึงยังอยู่ไทยมึงนะอยู่บ้านมึงนั่น เออบ่อีอายกูถามมึงแน่ เป็นอะไรละคลิปช่องมึงนะมันเป็นในคลิปเก่าช่องเก่ามึงนะมันคือปิว บ่มาสร้างเคเดี๋ยวนี้พี่น้องสร้างสร้างสร้างคลิปใหม่มาเฮ็ดคลิปใหม่มานี่โบ้ยขยันลงขนาดนี้พี่น้อง ลักษณะคือคนตกงานตกการบ่มีเงินสิแดกนี่แหละ อาศัยยอดวิวจากช่องกูไปทำมาหาแดก มึงแน่จริงมึงบ่ต้องไปใส่ซีมดอกหน้าตากูนะมันไม่ได้แหล่ไม่ได้ดำปานนั้นเด้ออีอายอีหน้าหมา อืม เอาเวลาของมึงนะเฮ็ดงานของมึงนะยิงพลาสติกเสียงดังตับตับเวลามึงไลฟ์สดโคตรพ่อโคตรแม่มึงนั่น เออ นะ จะได้เขาด่าเขาไล่มึงออกจากงานนั่น อืม เฮ็ดงานก็ตั้งใจเฮ็ดงานไม่ใช่มาหาไล่ด่าคน มาหาตัดต่อคลิปกูอย่างกูก็ได้แปลกใจเลยอีเหี้ยนี่แหละแต่แต่สมัยสามปีสี่ปีขึ้นหลังพี่น้องจำได้บ่ เออที่ว่าผิดกันด่ากันผิดกันด่ากันหลายๆช่องนี่มันเฮ็ดตัดต่อคนนั้นตัดต่อคนนี้พอเบิ่งจากการตัดต่อของมันน่ะแม่นอีห่านี่แหละ อืม ตัดเอาคนนั้นตัดเอาคนนี้มาเฮ็ดนั่นหรือว่ามันเฮ็ดแซนแม่มอนตะกี้หันสมัยข่อยผิดกันกับแม่ข่อย เออ นะแล้วคนที่มาปกป้องข่อยที่มันเอาไปตัดต่อเฮ็ดพี่บ้าพี่บอแน่เอาหน้าชาลีไปแน่แล้วก็เอาไผอีกไปหลายคนน่ะ
อ๋อตีทำท่าเขามาเว้าดีนำเฮาแล้วก็ไปทัดที่แท้เฮ็ดช่องว่าหมู่เฮา
มันเฮ็ดช่องตัดต่อด่าครอบครัวเฮามานี่ ตั้งแต่เฮาพุ่นละตั้งแต่เฮาผิดใจกันกับอีแม่พุ่นละ
โอ้แล้วตีตีโทรมาเล่นนำเจ้าตีเป็น เอฟ ซี
มันบ่ได้โทรดอกมันบ่ได้โทรดอกมันข่อยบ่เคยโทรคุยกับมันเป็นการส่วนตัวดอกอีอันนี้ค่ะ เออมีมีเทื่อหนึ่งที่ทักมาบอกว่าอันข่อยขอโทษเด้อสาวมนนู่นนี่นั่นอืมแค่นั้นแหละ เออ กูเห็นหนังหนาหนังหนาก็คือส้นตีนม้านี่แหละหนังหนามึงนะ เออ เอาเวลาของมึงน่ะไปสร้างครอบครัวนั่น หาคนน่ะเลี้ยงมึงนั่นเด้ออีอายกูฝากบอกมึง อืม เฮ็ดคลิปยังมากับมาเด้งเขาจีเมลกูเห็นหนังหนามึงคุณ เออ นะ มึงจะเถียงนะว่าบ่เป็นมึงนะ ใส่เสื้อสีแดงเฮ็ดพ่อว่อหรือมันดีดในจีเมลกูนะ เออ ถ้าทาง YouTube เขาแจ้งมาว่าช่องมึงนี่อันอันเอาเนื้อหาลิขสิทธิ์ของกูไปใส่งานนะ อืมถือปิดช่องก็ย้อนโดนลิขสิทธิ์พี่น้องคู่มือนี่เอาอันเพิ่นเอาสีหน้าสีตาไปแต้มให้มันดำเด้ เออมันดำเพื่อเพิ่นหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ มึงสิเฮ็ดได้ส่ำใดกูสิเบิ่ง อ่ะ ยอดติดตามมึงส่ำนะฮะกูจะถามคือกันแหละ อืม มีแต่พวกม้าม้าเขาไปคอมเมนต์นำกันนะพี่น้อง เออ มึงบอกคนนะบอกว่ามึงซื่ออายนะมึงบอกเขาอยู่บ่ บอกมึงบอกอยู่ว่ามึงอีอายมึงเฮ็ดงานอยู่เกาเกาหลีนะ บอกกูไม่ได้ว่าประเทศได้นะกูว่าคุณเกาหลีมึงเฮ็ดงานอยู่เกาหลี อืม มึงได้บอกเขาอยู่บ่มีอันพวกอันสมุนมามึงน่ะมึงฮู้จักอยู่บ่ว่าเป็นไผนะ บ่ กูสิบอกเด้อว่ามันชื่ออีอาย อืม แค่นั้นแหละจักอายได้แล้วกูบ่ฮู้นามสกุล เออ นะ อืม มาเฮ็ดคลิปตัดต่อกูด่ากูจังซั่นเฮ็ดคือมึงนี่ดีเหลือเกินนี่อีสาดสัว อืม จะโดนยึดทรัพย์หาบ้านเช่าจะโดนยึดทรัพย์ ถ้ามันบ่จำเป็นอีเหี้ยเนี่ยมันสิอยากไปจ่ายเงินค่าบ้านเช่าบอกกูถามมึงดู เออ มึงบ่เห็นบ่ติดตามมันแหถ้าบังเด้อพี่น้องมันสิตัดต่อคลิปก่อนไปอยู่ดอกไลฟ์ช็อตอีโคตรเหี้ยนี่หั่นอีม้าสีแม่นี่หั่น อืม ถ้ากู ถ้ามึงกลับเมืองไทยนะคะกูสิสาปแช่งมึงอะโอ้ยกูก็บ่อยากสาปแช่งเนาะคนหลายคนนั่งในเครื่องบินกูขอให้มึงลงเครื่องนะขาหักมึงตายอะเวลามึงก้าวขาลงจากเครื่องนะ เนาะพ่อใหญ่เฮ้อ กูบ่สาปแช่งได้ว่าให้เครื่องบินตกบ่กูย่านคนอื่นเป็นนำคนดีๆเออแล้วตนคนอื่นกูขอให้มึงเครื่องบินลงจอดแล้วเรียบร้อยในย่างลงบันไดในเครื่องนะขามึงหักตายอีสัตว์สัวให้มึงพิการมึงจะมึงมีงานมีการเฮ็ดเนี่ยหนังเอามือนิ้วที่มึงบ่ได้พิการนะมาพิมพ์คอมเมนต์ด่ากูอยู่เนี่ย
อย่าตัวคนอื่น
อืม ได้แล้วบ่เฮือนนั่นคือเห็นโพสต์อยู่ไปทำงานอยากได้บ้านสร้างบ้านสร้างครอบครัวได้หรือยังได้หรือบ่สุสานคุ้มกะลาหัวมึงนั่น บ่อีอาย อีสัตว์ซัว อืม เฮ็ดโปรไฟล์เอาลูกกูไปเฮ็ดโปรปงโปรไฟล์มึงคิดแบบมึงว่ามึงคิดแบบมึงมีคนมาบอกกูติว่าเป็นมึงนะ หืมต่อให้คนไม่มาบอกกูนะจีเมลที่มึงเฮ็ดไปนะช่องนี้มึงเฮ็ดนะ เออ นะมันดีดเบิร์ดมันเฮ็ดหนังหนามามาแบบมึงนั่น อืมกูบ่สบายจืดๆได้เหมือนนี่ฮะ เออว่ากูดิ้นแบบไม่มีใครว่าอะไรมึงมีแต่มึงแหละดิ้นอยู่คนเดียวว่าซั่นเออ มึงผู้บ่ดิ้นเนาะเฮ็ดคลิปมื้อนึงหาคลิปอีสัตว์สัวมึงผู้บ่ดิ้น พวกซูจังสั้นพวกซูจังซี่ มึงซูใกล้ๆตีนทำหนาแม่งอีสัตว์สัวมึงนี่ เออ อืมสิฟ้องกูบ่นี่อีอายมึงสิฟ้องกูบ่นี่ <laughs> ฟ้องเด้อหิฟ้องหิฟ้อง มาฟ้องเอาส้นตีนกูนี่หิฟ้องอืม เออ เอ่ยชื่อเขาเจ็บไม่หลาบเจ็บไม่จำอืม นามสกุลหมาอีอายนามสกุลหมา อืม คอยได้อีอายนามสกุลหมาพี่น้อง เฮ็ดเวียกอยู่เกาหลีอืมหมองมันเฮ็ด อืม บ่พอแดด ตัดต่อคลิป ช่องแรกปิวเด้ ช่องแรก อืม ช่องแรกปิวเด้ บัดนี้บัดนี้เฮ็ดช่องสองแล้วบัดนี้เฮ็ดช่องสอง อืม ก็ยอดวิวก็บ่เห็นว่าสิพอผลึกก็บ่เห็นคนเบิ่งเป็นหมื่นเป็นแสน ถ้าเฮ็ดใส่กูแล้วคนเบิ่งหลายๆกูก็อยากให้เฮ็ดอยู่กูสิกูสิกราบไหว้ซุแต่ละมื้อ เผยแพร่คลิปกูไปเพื่อให้คนรู้จักกูทั่วโลกกูอยากให้คนดังๆหั้นนะคนที่เขาติดตามเป็นล้านน่ะมาด่ากูนะ กูสิบ่ท่าบ่เถียงเขาเลยกูลดเสียเปรียบไปช่องกระจอกงอกง่อยแบบพวกมึงน่ะมาด่ากูนะ เออ กูหลบบ่ได้ยังได้แต่ เอฟ ซี เน่าๆเดิมๆเออที่มาคอมเมนต์ด่ากูนะ กูอยากให้ช่องดังๆนะนะที่เขากำลังเป็นกระแสนี่ เออ ช่องดังๆคนติดตามหลายๆล้านนะ มันจะสมเกียรติสมศักดิ์ศรีกูแน่ เออ อันนี้คนติดตามสามร้อยห้าร้อยพี่น้อง ไม่เห็นคลิปแชร์เฮา <laughs> มันก็คงสิได้ไปไกลอยู่ดอก อืม คืออันอีหยังก่อเที่ยวที่ว่ามันส่งข่าวไปให้ช่องข่าวเขาเห็นข่าวช่องกูนะป้ากูดีใจได้น้องพ่อใหญ่ เออ เป็นออกช่องข่าวดังใหญ่แล้วทีนี้ เออถึงมันสิบ่แม่นเรื่องจริงก็สร้างแต่ก็ภูมิใจทำให้คนรู้จักว่าซั่นจ้ะ เออบางคนเขาก็เออติดตามจากช่องข่าวนะคะจากช่องอันนู้นช่องอันนี้นะคะกูก็ภูมิใจว่าซั่นซะ เออคนที่เขาติดตามเขาก็สิได้เบิ่งเบิ่งว่าเหตุการณ์มันเป็นอะไรอืม อีหยังก่อนเมื่อคืนนี่อีหยังก่อน มาตอนไหนก่อนมันมาคอมเมนต์ว่าอีหยังก่อน อยากให้แจ้งอันอีหยังก่อนแจ้งหน่วยงอกหน่วยงานเขามา พุ่นไปรายการโหนกระแสพุ่นกูให้อยากไปแจ้งโลดแจ้งให้กูแน่สู้ก็ได้ เออกูอยากไปไปนั่งโชว์สู้อยู่หันนะ เออ กูอยากไปพุ่นแจ้งพี่กันจอมพลังพุ่นกูแล้วซอยเรือพุ่นนะ เออ แจ้งให้กูแน่กูจะสิได้บอกเหตุและผลถึงเขาสิพักสมมติว่าเออกูผิดเขาพักนั้นกูออกจากประเทศออกจากเมืองไทยกูก็สิไปแต่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ในการละครั้งหนึ่งกูได้ออกรายการดังๆในช่องเมืองไทยนี่ เออ เฮ็ดให้กูแน่สูนั่น กูให้อยากไปแต่กูติดต่อไปหลายเถื่ออยู่คนน่ะบ่ตอบเออ เฮ้ย กูสิได้บอกตั้งแต่เหตุต้นเลยมันมันเป็นแนวนี้แนวนี้แนวนี้ อืม สิแจ้งจับเฮาสิไล่เฮาหนีจากหั่นบ่ได้คิดได้ว่าโตนี่ด่าเฮาคือหมูคือหมานี่นั่งสาบแช่งกูอยู่คู่มือ อืม สิตายพากันสิตายดิ้นกันแผบแผบบาดแต่กูดิ้นกูบ่ได้ดิ้นดอก อืมกูน่ะบ่ได้ดิ้นดอกกูนะ กูแค่หาเงินค่าขนมให้ลูกกูซื่อๆ เออ เนาะก็คือสู้นั่นแหละ พอได้มียอดออนซุปเปอร์แตงพอได้อันยาใส่ แต่ก็อย่ากัดกันให้คนเห็นหลาย เก็บไว้แน่อาการนั่น เวลาผิดกันก็อย่าจะพากันออกมาด่ากันอยู่หน้าไร่นะมันจะอาย เข้าใจบ่ พากันเก็บอาการแน่เวลาบ่ถือกันบ่แม่นหยังดอกกูนี่นั่งหัวขวัญอยู่ กัดกันมันตายโลดสูนั่นอืม ปากขึ้นบ้านกูสิโดนยึดโอ้สงสัยกูไปจำนองกับพ่อกับแม่สูก็เลยรู้ดี เออเอายึดก็ยึดค่ะแม่มันก็สิเป็นยังไง เออตายไปแม่นกูตายมันก็ไผสิจะมาสิมาครอบครองอ่ะนี่ เออแม่นลูกกูอยู่ผู้เดียวมันก็คือสิบ่อยู่ดอกเออถ้าบ่มีพ่อมีแม่บัดมันใหญ่เขาก็สิมีชีวิตเป็นของเขาอยู่กับครอบครัวเขาไป เออ มันสิเป็นยังไงมันเป็นเรื่องปกติของคนไม่มีเงิน อืมรถคือกัน บ่มีเงินส่งเขาก็ยึดมันก็เป็นเรื่องปกติ มันไม่ได้เรื่องซีเรียสอะไร ของของของเฮาสมบัติของเฮาหาเอง เออ เอาละเด้อพี่น้องสำนี่แหละอืมออกมาด่าอีอายหนาหมาอืมแม่นยังดอกอีหนาด้าน อืมเพิ่นน่ะมีงานมีการเฮ็ดพี่น้องงานของมึงคือตัดต่อคลิปกูละถ้าเบิ่งเด้อดิ้นละบัดนี้ถึงน้ำห้อนละบัดนี้ มึงมาใกล้ๆส้นตีนกูนี่อีสันดานหมาเอ้ยอืม ถ้ามึงแน่จริงนะมึงเปิดเฟซนะมาใส่กูเลยเออมึงอย่ามาจอบอีสัตว์สัว เรื่องเจาะข้อมูลนี่รู้ดีบัดของมึงนะเออ